มาสักทีกับหนังที่รอคอยมานานจักรวาล monster กลับมาอีกครั้งแล้วจ้ะ
วันนี้ฉันมาดูหนังเรื่อง Godzilla X Kong The New Empire 2024
เป็นภาคต่อของ Godzilla vs Kong จาก 2021 วันนี้ได้มาดูใน IMAX 3D
มันจะต้องสะใจแค่ไหนแก แล้วโรงคือใหญ่มาก
แล้วเป็นเรื่องแรกในจักรวาล monster ที่ถ่ายทำในระบบ IMAX ด้วยนะทำให้เห็นสัดส่วนภาพมากขึ้นแบบ 26%เลยจ้ะ และความดีงามของเรื่องนี้ก็คือในระบบ IMAX 3D มีพากย์ไทยด้วยจ้ะ แกบอกเลยนะมันอลังการมากลุ้นทุกฉากแล้วแบบสนุกมาก แกแล้วดูแบบ IMAX 3D ความสวยงามของดินแดนใต้โลก Hollow Earth สีสันคมชัดภาพสวยตาแตกสุดๆ
ก็คือ
ชอบมากฉากต่อสู้ก็คือเหมือนมาสู้อยู่ตรงหน้าเราอะแกบอกเลยนะ ภาพยนตร์King Kong X Kong ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ดีแบบสนุกมาก เป็นภาพยนตร์ที่นั่งลุ้นทุกฉาก แต่ละฉากที่กอซิลล่ากับคิงคองออกมาก็คือเท่สุดๆ monster ในเรื่องไม่ได้มีแค่กอซิลล่ากับคอง